NP 300 ปี 19 เลขไมล์หมื่นต้นๆ โคตรสวยดุหล่อครับ แม็กขอบ 16 ยาง Bridgestone ใช้ยาวๆครับ โครเมียมรอบคันสวยหรูหรา ด้านหลังสวยมาพร้อมกับแม็กเลเนอร์พร้อมใช้งาน ไม่มีถลอกเลย เครื่องยนต์ 2,500 181 แรงม้า แรงๆ ทนๆ ประหยัดมาก วิ่งมาเพียง 16,000 กิโลเท่านั้นครับ คอนโซลสวยมาพร้อมกับแอร์แบ็กถึง 2 ลูกนะครับ จอใช้งานง่ายสไตล์นิสสันเลย พร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์ถอยกดลงนะครับผม ภายในสีครีมเบาะสะอาดสะอ้านครับ ห้องโดยสารด้านหลังนั่งสบายนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วย ท่านใดชอบแบบนี้ค่างวด 7,000 ไปปลายๆเท่านั้นนะครับ ได้รถปี 19 ถูกกว่าป้ายแดงถึง 200,000